ในทุกค่ำคืนของชีวิตที่วุ่นวายเราต่างเดินทางกลับมาที่เตียงนอน พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานปัญหาครอบครัวความกังวลเรื่องอนาคต หรือความรู้สึกที่ยังติดค้างจากบทสนทนาต่างๆ ในแต่ละวันหลายครั้งแม้ร่างกายเหนื่อยล้าจนแทบอยากหลับตาลงแต่จิตใจ กลับยังตื่นอยู่นอนกี่ทีก็ไม่หลับเพราะความคิดวงเวียนไม่รู้จบบางคนพยายามเลื่อนโทรศัพท์เพื่อหนีความรู้สึกเหล่านั้น แต่สุดท้ายกลับยิ่งทำให้ใจวุ่นวายกว่าเดิม จะดีแค่ไหนหากในช่วงเวลาก่อนหลับตาเราได้วางทุกสิ่งลงชั่วคราวและปล่อยให้เสียงธรรมค่อยๆพาใจเราเข้าสู่ภาวะสงบนิ่งแม้เพียงไม่กี่นาทีของการฟังก็กลับช่วยเปิดพื้นที่ว่างๆให้หัวใจได้พักความอ่อนโยนของถ้อยคำจากพระธรรมเทศนาจะค่อยๆชำระล้างความฟุ้งซ่านเปลี่ยนช่วงเวลาก่อนนอนที่เคยหนักอึ้งให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสบายใจอย่างแท้จริง หลายคนอาจสงสัยว่าแค่การฟังธรรมะสั้นๆจะช่วยอะไรได้มากนักหรือในความเป็นจริงแล้ว การให้จิตใจได้สัมผัสกับธรรมะก่อนนอนนั้นเปรียบเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบไว้ในดินใจเพื่อให้เช้าวันใหม่ เริ่มต้นอย่างเบิกบานกว่าเดิม เมื่อใจรับรู้ถึงกฎแห่งกรรมและความเป็นไปของธรรมชาติ เราจะค่อยๆคลายความกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไว้วางใจในผลของกระทำพร้อมตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันได้มั่นคงยิ่งขึ้น ค่ำคืนนี้ก่อนจะหลับตาลงอีกครั้งลองวางโทรศัพท์ไว้อีกฝั่งแล้วเปิดเสียงพระธรรมเทศนาฟังเบาๆปล่อยให้เสียงแห่งปัญญาค่อยๆส่องแสงนำทางภายในหัวใจของคุณชีวิตที่สงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหาแต่เกิดจากความรู้เท่าทันและการจัดการกับใจอย่างอ่อนโยนหากตั้งใจฟังด้วยความศรัทธาแม้เพียงไม่นานคุณอาจพบว่าการนอนหลับของคุณจะมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นลองเปิดใจและเริ่มต้นไปพร้อมกันในคืนนี้ ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความรีบเร่งผู้คนจำนวนมากพยายามวิ่งตามเป้าหมายที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดตั้งแต่เช้าเราถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาทำงานแข่งแย่งกับเวลาแบกรับความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและคนรอบข้างทั้งๆที่ภายนอกดูเหมือนทุกอย่างเป็นไปได้สวยแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความเครียดที่กดทับจนหลายคนเริ่มมองไม่เห็นความหมายที่แท้จริงของชีวิตยิ่งเมื่อถึงยามค่ำคืนเวลาที่ควรเป็นช่วงพักผ่อนกลับกลายเป็นเวลาที่ความคิดพัดพาเราไปไกลย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องที่ผ่านมาคิดล่วงหน้าไปถึงสิ่งที่ยังไม่เอ คิดและพาตนเองจมอยู่กับคำถามซ้ำๆว่าทำไมชีวิตจึงเหนื่อยล้าเช่นนี้ การมีความฝันและตั้งใจทำงานไม่ใช่สิ่งผิดแต่เมื่อหัวใจมัวหมองไปด้วยความกลัวการเปรียบเทียบและความโลภที่ไม่รู้จักพอชีวิตก็ยิ่งห่างออกจากคำว่าสุขสงบมากขึ้นเรื่อยๆพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเรียนรู้ที่จะหมั่นดูแลจิตใจเหมือนที่เราดูแลร่างกายการฟังธรรมะก่อนนอนจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนาหากแต่เป็นวิธีเรียกตัวตนด้านในของเรากลับคืนมาเพื่อค่อยๆเตือนให้เราระลึกว่าไม่มีใครสามารถบังคับทุกอย่างให้เป็นไปดั่งใจปรารถนาได้สิ่งที่ทำได้คือทำเหตุให้ดีที่สุดด้วยใจที่มีสติและศรัทธาแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์ ถ้าเป็นไปตามกรรม เพราะทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวและทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีเหตุและผลที่ประกอบกันขึ้นตามกฎของกรรมหากเราเข้าใจกฎข้อนี้ได้อย่างลึกซึ้งใจก็จะไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกจะไม่โทษตนเองหรือผู้อื่น จนกลายเป็นทุกข์แต่จะมองชีวิตด้วยสายตาแห่งปัญญาที่อบอุ่นอ่อนโยนและรู้จักให้อภัยสิ่งที่เราควรทำในแต่ละวันคือการสร้างเหตุแห่งความดีมีเมตตารักษาศีล ทำจิตใจให้สงบและหมั่นเติมอาหารทางปัญญาเพื่อให้ใจเติบโตขึ้นการฟังธรรมะก่อนนอนเปรียบเสมือนการรดน้ำให้ต้นไม้แห่งศรัทธาในใจยังคงแข็งแรง งอแม้วันนี้จะเหนื่อยล้ามากเพียงใดหากเรายังพอมีแรงกดฟังธรรมะสักสิบนาทีใจก็จะค่อยๆได้รับการฟื้นฟูกลับมาทีละน้อย ลองสังเกตดูให้ดีว่ายิ่งเราเข้าใจธรรมะมากเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้จักปล่อยวางได้เร็วขึ้นไม่ยึดติดกับความผิดหวังหรือกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงชีวิตก็จะมีอิสระมากขึ้นไม่ถูกลากไปโดยแรงปรารถนาอันไม่รู้จบและเมื่อหัวใจอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแนบแน่นความสุขอันแท้จริงก็จะกลับมาปรากฏขึ้นอย่างเรียบง่าย เมื่อหัวใจของเราถูกใช้งานหนักจนชินชาเรามักเผลอปล่อยให้ความคิดเป็นผู้ควบคุมชีวิตโดยไม่รู้ตัวทั้งความกลัวความลังเลความไม่มั่นคงล้วนก่อเกิดขึ้นจากการที่เราเอาใจไปผูกติดกับสิ่งภายนอกมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นการยอมรับจากคนอื่นชื่อเสียงเงินทองหรือความสำเร็จความจริงแล้วมนุษย์ทุกคนต่างก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกหมดแรงใจแต่สิ่งที่ทำให้บางคนยังยิ้มได้ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีปัญหาหากแต่เป็นเพราะเขามีศิลปะในการดูแลจิตใจตนเองหนึ่งในวิธีสำคัญที่จะช่วยเยียวยาใจได้คือการหมั่นฟังคำสอนแห่งพระธรรมแอร์ และนำมาพินิจใคร่ครวญจนเกิดเป็นปัญญาในแบบของตนเอง หลายคนอาจเคยสงสัยว่าทำไมเราใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อศึกษาหาความรู้ภายนอกแต่กลับให้เวลาน้อยมากกับการเรียนรู้โลกภายในทั้งๆที่ใจต่างหากคือผู้กำหนดว่าชีวิตจะมีสุขหรือทุกข์หากเราไม่ฝึกให้ใจอ่อนโยนและมั่นคงต่อให้มีทรัพย์สินมากมายก็ไม่อาจหลีกหนีความทุกข์ได้การฟังธรรมะก่อนนอนจึงไม่ใช่แค่การศึกษาแต่คือการน้อมนำธรรมเข้าสู่ชีวิตประจำวันคำสอนเรื่องกรรมสอนให้เราเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุของมันเสมอหากวันนี้เรากำลังเผชิญสิ่งที่ไม่ชอบใจก็ให้เตือนตนว่ากำลังชดใช้กรรมเก่าหรือสร้างเหตุใหม่ อยู่และเมื่อเรายอมรับผลแห่งกรรมได้ใจก็จะไม่ต่อต้านและไม่สร้างความทุกข์เพิ่มขึ้นอย่างไม่จำเป็นการฝึกปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหนีปัญหาแต่คือการเรียนรู้ที่จะมองปัญหาด้วยสายตาใหม่ โดยไม่ปล่อยให้มันกลืนกินเราพระอาจารย์หลายรูปมักเปรียบชีวิตกับน้ำหากน้ำขุ่นเพราะเราคอยกวนอยู่ตลอดมันก็ไม่อาจใสได้ตามธรรมชาติแต่หากเราวางภาชนะไว้เฉยๆปล่อยให้สิ่งตกค้างค่อยๆนอนก้นความใสก็จะปรากฏขึ้นเองฉันใดก็ฉันนั้นหากใจยังคงวุ่นวายกับอดีตหรืออนาคตก็อย่าประหลาดใจที่ความสุขไม่อาจเกิดขึ้นแต่เมื่อเราเริ่มหยุดกวนใจด้วยการถอนสติออกมามองความจริงว่าทุกอย่างล้วนนอนนิจจังใจจะเริ่มคลายและเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอันอะ ย่างเบากายเบาใจมากขึ้น หากค่ำคืนนี้คุณกลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้าขอเพียงหาเวลาสั้นๆเพื่อจุดไฟแห่งสติด้วยการฟังธรรมให้เสียงอันนุ่มนวลของพระธรรมเทศนาคงอบพื้นที่ให้หัวใจได้พักความสงบไม่ใช่สิ่งไกลตัวแต่ต้องเริ่มจากความตั้งใจที่จะหาให้พบเมื่อใจเริ่มสงบจะพบว่าปัญหาที่เคยยิ่งใหญ่กลับเล็กลงอย่างไม่น่าเชื่อเพราะแท้จริงแล้วศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนอื่นแต่คือความคิดที่ไม่ได้ฝึกของเราเอง เมื่อเราเริ่มตระหนักว่าใจเป็นศูนย์กลางของทุกความรู้สึกความคิดและการกระทำเราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว หากใจมั่นคงกายก็จะไม่หวั่นไหว แต่หากใจสั่นคลอนแม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์การใช้ชีวิต ในสังคมยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนั้น ทำให้หลายคนลืมมองดูใจของตัวเองทุกวัน เรายอมให้ความเร็วของโลกภายนอกเร่งเร้าให้เราเดินตามจนเหน็ดเหนื่อย โดยไม่ทันได้สังเกตเลยว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เรากำลังแสวงหา อาจไม่ใช่ชื่อเสียงหอรอ หรือความสำเร็จเหล่านั้นแต่อาจเป็นความสงบด้านในที่เคยหายไปนานต่างหาก เสียงธรรมะจึงไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงปลุกหัวใจให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลของอวิชชาถ้อยคำแห่งปัญญาจากครูบาอาจารย์มีพลังอย่างมากที่จะเปลี่ยนมุมมองของผู้ฟังเมื่อมุมมองเปลี่ยนความทุกข์ก็เปลี่ยนตามไปด้วยเช่นเดียวกับเวลาที่เราจมอยู่กับความคิดว่าชีวิตทำไมมันยากเย็นขนาดนี้หากเราได้ฟังธรรมในขณะที่กำลังเหนื่อยล้าใจจะค่อยๆกลับมามีเรี่ยวแรงเพราะได้รู้ว่าปัญหานั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายเราแต่เพื่อสอนให้เราเติบโตความเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เราไม่กลัวต่อการเผชิญหน้าความจริงและไม่โทษตัวเอง งอเกินควรเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามคาด ยามค่ำคืนก่อนนอนจึงเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมที่จะน้อมรับธรรมเข้าสู่ใจเพราะเมื่อหน้าที่ในแต่ละวันจบลงเหลือเพียงร่างกายและใจที่กำลังพักเสียงธรรมะจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตอย่างแผ่วเบาแต่ทรงพลังช่วยชำระล้างความฟุ้งซ่านที่ก่อกลุ่มใจให้เบาบางลงเสมือนการปล่อยให้ฝุ่นผงแห่งความทุกข์ค่อยๆตกตะกอนอยู่ก้นภาชนะเมื่อสิ่งเศร้าหมองนอนก้นความสว่างแห่งธรรมก็จะปรากฏขึ้นที่ผิวน้ำอย่างเป็นธรรมชาตินอกจากช่วยให้หลับสบายแล้ว ยังเป็นการฝึกจิตทางอ้อมเพื่อให้พร้อมรับวันพรุ่งนี้ด้วยใจที่ผ่องใสกว่าเดิม หลายคนอาจคิดว่าการฟังธรรมนั้นเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใดล้วนต้องการที่พึ่งทางใจทั้งสิ้นเพียงเปิดใจสักเล็กน้อยแล้วลองให้ธรรมะเป็นเพื่อนก่อนหลับตาคุณอาจพบว่าความสงบไม่ใช่สิ่งไกลเกินเอื้อมและไม่จำเป็นต้องหนีไปหาจากไหนไกลเลยเพียงแค่รู้จักกลับมาอยู่กับใจของตนเองและสร้างเหตุแห่งความดีอย่างต่อเนื่องความสุขอย่างแท้จริงก็จะค่อยๆผลิบานขึ้นทีละน้อยในทุกคืนที่เราเลือกปล่อยใจให้ธรรมนำทาง เมื่อเราเริ่มตระหนักว่าใจเป็นศูนย์กลางของทุกความรู้สึกความคิดและการกระทำเราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวหากใจมั่นคงกายก็จะไม่หวั่นไหวแต่หากใจสั่นคลอนแม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์การใช้ชีวิตในสังคมยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนั้น ทำให้หลายคนลืมมองดูใจของตัวเองทุกวันเรายอมให้ความเร็วของโลกภายนอกเร่งเร้าให้เราเดินตามจนเหน็ดเหนื่อยโดยไม่ทันได้สังเกตเลยว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เรากำลังแสวงหาอาจไม่ใช่ชื่อเสียงหอรอ หรือความสำเร็จเหล่านั้นแต่อาจเป็นความสงบด้านในที่เคยหายไปนานต่างหาก เสียงธรรมะจึงไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงปลุกหัวใจให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลของอวิชชาถ้อยคำแห่งปัญญาจากครูบาอาจารย์มีพลังอย่างมากที่จะเปลี่ยนมุมมองของผู้ฟังเมื่อมุมมองเปลี่ยนความทุกข์ก็เปลี่ยนตามไปด้วยเช่นเดียวกับเวลาที่เราจมอยู่กับความคิดว่าชีวิตทำไมมันยากเย็นขนาดนี้หากเราได้ฟังธรรมในขณะที่กำลังเหนื่อยล้าใจจะค่อยๆกลับมามีเรี่ยวแรงเพราะได้รู้ว่าปัญหานั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายเราแต่เพื่อสอนให้เราเติบโตความเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เราไม่กลัวต่อการเผชิญหน้าความจริงและไม่โทษตัวเอง งอเกินควรเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามคาด ยามค่ำคืนก่อนนอนจึงเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมที่จะน้อมรับธรรมเข้าสู่ใจเพราะเมื่อหน้าที่ในแต่ละวันจบลงเหลือเพียงร่างกายและใจที่กำลังพักเสียงธรรมะจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตอย่างแผ่วเบาแต่ทรงพลังช่วยชำระล้างความฟุ้งซ่านที่ก่อกลุ่มใจให้เบาบางลงเสมือนการปล่อยให้ฝุ่นผงแห่งความทุกข์ค่อยๆตกตะกอนอยู่ก้นภาชนะเมื่อสิ่งเศร้าหมองนอนก้นความสว่างแห่งธรรมก็จะปรากฏขึ้นที่ผิวน้ำอย่างเป็นธรรมชาตินอกจากช่วยให้หลับสบายแล้ว ยังเป็นการฝึกจิตทางอ้อมเพื่อให้พร้อมรับวันพรุ่งนี้ด้วยใจที่ผ่องใสกว่าเดิม หลายคนอาจคิดว่าการฟังธรรมนั้นเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใดล้วนต้องการที่พึ่งทางใจทั้งสิ้นเพียงเปิดใจสักเล็กน้อยแล้วลองให้ธรรมะเป็นเพื่อนก่อนหลับตาคุณอาจพบว่าความสงบไม่ใช่สิ่งไกลเกินเอื้อมและไม่จำเป็นต้องหนีไปหาจากไหนไกลเลยเพียงแค่รู้จักกลับมาอยู่กับใจของตนเองและสร้างเหตุแห่งความดีอย่างต่อเนื่องความสุขอย่างแท้จริงก็จะค่อยๆผลิบานขึ้นทีละน้อยในทุกคืนที่เราเลือกปล่อยใจให้ธรรมนำทางในเส้นทางของชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเราทุกคนต่างเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าแม้จะพยายามอย่างเต็มกำลังแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้บางครั้งเหน็ดเหนื่อยกับการดิ้นรนจนรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ไร้น้ำแม้จะมองไปรอบตัวก็ไม่พบความหวังให้พึ่งพิงสิ่งที่ทำให้หัวใจยังคงเดินต่อไปได้ไม่ใช่กำลังกายแต่คือกำลังใจและกำลังใจนั้นเองที่ต้องได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยสติปัญญาและความเข้าใจในเรื่องของกรรมเมื่อเราตระหนักว่าทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนมีเหตุเบื้องหลังใจก็จะไม่ ตีค่าตนเองจากผลลัพธ์ชั่วคราวแต่จะมุ่งเน้นในการสร้างเหตุที่ดีต่อไปพร้อมเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดด้วยความอ่อนโยน การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเปรียบเหมือนการจุดตะเกียงให้แสงสว่างในใจกลับมาลุกโชนอีกครั้งแม้บางวันไม่มีใครคอยปลอบโยนแต่เพียงได้ยินถ้อยคำของครูบาอาจารย์ก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนมีใครเข้าใจความเหนื่อยล้าของเราอย่างแท้จริงความมหัศจรรย์ของธรรมะคือไม่ได้ช่วยให้ปัญหาหายไปแต่ทำให้ใจเราเบากว่าเดิมจนสามารถกลับไปเผชิญกับสิ่งเดิมด้วยมุมมองใหม่เมื่อใจไม่แบกชีวิตหนักเกินไปพลังในการฟื้นตัวก็จะเกิดขึ้นได้อย่างน่าประหลาดการฟังธรรมจึงไม่ใช่เพียงการฟังเพื่อรู้แต่คือการฟังเพื่อเปลี่ยนใจ ให้ละมุนขึ้น แข็งแรงขึ้นและเต็มไปด้วยกำลังศรัทธาให้เดินหน้าต่ออย่างไม่ท้อถอย หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าโลกภายนอกไม่ยุติธรรมแต่เมื่อได้ศึกษาธรรมะก็ทำให้รู้ว่าทุกสิ่งที่ได้รับล้วนสัมพันธ์กับกรรม ที่ได้ทำไว้ในอดีตสิ่งใดที่ดีงามให้ดีใจว่านั่นคือผลแห่งความดีเก่าที่ส่งผลส่วนสิ่งใดที่ไม่น่าพึงพอใจก็จงใช้สติรับมันอย่างสงบว่าเป็นการใช้หนี้กรรมเมื่อคิดได้เช่นนี้ใจก็จะไม่ฟุ้งซ่านหรือขุ่นเคืองและจะไม่สร้างกรรมใหม่ที่หนักขึ้นจากความโกรธหรือความหลงอีกทั้งยังทำให้เราเห็นคุณค่าของการทำความดีมากยิ่งขึ้นเพราะรู้ว่ากรรมนั้นมิได้ลบล้างกันแต่ทุกการกระทำล้วนตามมาด้วยผลที่แน่นอนสิ่งที่ ทำให้ใจมั่นคงอยู่ได้จึงไม่ใช่คำปลอบใจจากใครแต่คือการเข้าใจเรื่องกรรมด้วยปัญญาอันเกิดจากการใคร่ครวญธรรมอย่างสม่ำเสมอ หากเราเลือกจบวันด้วยการนอนหลับไปพร้อมเสียงธรรมะจะเป็นการเตือนใจให้ระลึกว่าสิ่งใดสมควรทำสิ่งใดสมควรปล่อย เพื่อไม่ให้ชีวิตเดินออกนอกเส้นทางแห่งความดีงามการทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่องเช่นการฟังธรรมก่อนหลับตาจึงอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในใจที่เราไม่คาดคิดเพียงตั้งใจฟังด้วยศรัทธาและวางใจไว้ในกรรม ผลแห่งการกระทำย่อมพาเราไปสู่หนทางที่เหมาะสมที่สุดเสมอขอเพียงรักษาใจ ให้อยู่กับความดีและไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก ในเส้นทางของชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเราทุกคนต่างเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าแม้จะพยายามอย่างเต็มกำลังแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้บางครั้งเหน็ดเหนื่อยกับการดิ้นรนจนรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ไร้น้ำแม้จะมองไปรอบตัวก็ไม่พบความหวังให้พึ่งพิงสิ่งที่ทำให้หัวใจยังคงเดินต่อไปได้ไม่ใช่กำลังกายแต่คือกำลังใจและกำลังใจนั้นเองที่ต้องได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยสติปัญญาและความเข้าใจในเรื่องของกรรมเมื่อเราตระหนักว่าทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนมีเหตุเบื้องหลังใจก็จะไม่ ตีค่าตนเองจากผลลัพธ์ชั่วคราวแต่จะมุ่งเน้นในการสร้างเหตุที่ดีต่อไปพร้อมเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดด้วยความอ่อนโยน การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเปรียบเหมือนการจุดตะเกียงให้แสงสว่างในใจกลับมาลุกโชนอีกครั้งแม้บางวันไม่มีใครคอยปลอบโยนแต่เพียงได้ยินถ้อยคำของครูบาอาจารย์ก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนมีใครเข้าใจความเหนื่อยล้าของเราอย่างแท้จริงความมหัศจรรย์ของธรรมะคือไม่ได้ช่วยให้ปัญหาหายไปแต่ทำให้ใจเราเบากว่าเดิมจนสามารถกลับไปเผชิญกับสิ่งเดิมด้วยมุมมองใหม่เมื่อใจไม่แบกชีวิตหนักเกินไปพลังในการฟื้นตัวก็จะเกิดขึ้นได้อย่างน่าประหลาดการฟังธรรมจึงไม่ใช่เพียงการฟังเพื่อรู้แต่คือการฟังเพื่อเปลี่ยนใจ ให้ละมุนขึ้น แข็งแรงขึ้นและเต็มไปด้วยกำลังศรัทธาให้เดินหน้าต่ออย่างไม่ท้อถอย หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าโลกภายนอกไม่ยุติธรรมแต่เมื่อได้ศึกษาธรรมะก็ทำให้รู้ว่าทุกสิ่งที่ได้รับล้วนสัมพันธ์กับกรรม ที่ได้ทำไว้ในอดีตสิ่งใดที่ดีงามให้ดีใจว่านั่นคือผลแห่งความดีเก่าที่ส่งผลส่วนสิ่งใดที่ไม่น่าพึงพอใจก็จงใช้สติรับมันอย่างสงบว่าเป็นการใช้หนี้กรรมเมื่อคิดได้เช่นนี้ใจก็จะไม่ฟุ้งซ่านหรือขุ่นเคืองและจะไม่สร้างกรรมใหม่ที่หนักขึ้นจากความโกรธหรือความหลงอีกทั้งยังทำให้เราเห็นคุณค่าของการทำความดีมากยิ่งขึ้นเพราะรู้ว่ากรรมนั้นมิได้ลบล้างกันแต่ทุกการกระทำล้วนตามมาด้วยผลที่แน่นอนสิ่งที่ ทำให้ใจมั่นคงอยู่ได้จึงไม่ใช่คำปลอบใจจากใครแต่คือการเข้าใจเรื่องกรรมด้วยปัญญาอันเกิดจากการใคร่ครวญธรรมอย่างสม่ำเสมอ หากเราเลือกจบวันด้วยการนอนหลับไปพร้อมเสียงธรรมะจะเป็นการเตือนใจให้ระลึกว่าสิ่งใดสมควรทำสิ่งใดสมควรปล่อย เพื่อไม่ให้ชีวิตเดินออกนอกเส้นทางแห่งความดีงามการทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่องเช่นการฟังธรรมก่อนหลับตาจึงอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในใจที่เราไม่คาดคิดเพียงตั้งใจฟังด้วยศรัทธาและวางใจไว้ในกรรม ผลแห่งการกระทำย่อมพาเราไปสู่หนทางที่เหมาะสมที่สุดเสมอขอเพียงรักษาใจ ให้อยู่กับความดีและไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก เมื่อเราย้อนกลับไปมองดูชีวิตอย่างเป็นกลางจะพบว่ามีหลายสิ่งที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราเพียงอย่างเดียวต่อให้ตั้งใจและอดทนเพียงใดผลลัพธ์ก็อาจไม่ได้เป็นไปตามที่ปรารถนาสิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่า เราล้มเหลวแต่เป็นเพราะชีวิตถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุปัจจัยมากมายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดการเข้าใจธรรมชาติของกรรมจึงช่วยให้เราไม่แบกรับความทุกข์จากความไม่แน่นอนเหล่านั้นมากเกินไปเพราะทันทีที่เรายอมรับว่าโลกนี้ไม่มีอะไรจีรังถาวรใจจะค่อยๆคลายความยึดติดและเปิดพื้นที่แห่งความสงบขึ้นภายใน เพราะเหตุนี้การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเป็นเหมือนการเติมเกราะคุ้มครองจิต ให้แก่ตนเองทุกถ้อยคำแห่งปัญญาจะเข้าไปเตือนว่าสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในชีวิตนี้คือการสร้างเหตุดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเมื่อใดและอย่างไรนั้นเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเมื่อใจเข้าใจเช่นนี้ก็จะไม่เร่งรัดไม่บีบบังคับตัวเองและไม่โทษใครเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปดั่งใจการฝึกปล่อยวางเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่งตรงกันข้ามกลับทำให้เรามีแรงใจที่จะเดินต่อไปอย่างมั่นคงมากกว่าเดิมไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดในวันรุ่งขึ้น ช่วงเวลาก่อนหลับเป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดกว้างที่สุด หากเราเติมเต็มมันด้วยเสียงธรรมะอันสงบเย็น จิตจะค่อยๆซึมซับและเปลี่ยนแปลงอารมณ์จากฟุ้งซ่านให้กลายเป็นสงบนิ่งเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่หว่านลงในดินใจทุกคืนที่เราสม่ำเสมอในการฟังธรรมะเมล็ดพันธุ์นั้นจะค่อยๆเติบโตขึ้นทีละน้อยเปลี่ยนใจที่เคยอ่อนไหวให้กลายเป็นใจที่แข็งแกร่งแม้ปัญหาคงเดิมแต่ผู้เผชิญหน้ากลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะมีปัญญาเป็นที่พึ่งทางใจอย่างแท้จริง ผู้ที่เคยฝึกฟังธรรมะก่อนนอนมาอย่างต่อเนื่องจะสัมผัสได้ว่าความกังวลลดลงความกลัวลดลงความคิดสับสนลดลงและเกิดความมั่นใจในการทำกรรมดีมากขึ้นการเข้าใจหลักกรรมทำให้เรามองโลกด้วยความเมตตาใจไม่โกรธง่ายไม่ถือโทษใครนานตรงกันข้ามกลับรู้สึกอยากให้อภัยอยากส่งต่อความสุขและอยากเป็นเหตุให้ผู้อื่นพบกับสิ่งดีๆเพราะรู้ว่าความดีที่ส่งออกไปย่อมย้อนคืนกลับมาอย่างแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่ง หากค่ำคืนนี้คุณยังลังเลที่จะเริ่มฟังธรรมะก่อนนอนขอให้ลองเปิดใจด้วยศรัทธาแม้จะเพียงไม่กี่นาทีแต่หากทำด้วยความตั้งใจจริงย่อมเปลี่ยนแปลงหัวใจทีละน้อยเมื่อจิตใจได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปอย่างน่าอัศจรรย์เพราะความสงบไม่ได้หายากเพียงแต่เราต้องรู้จักหันกลับมาเติมเต็มหัวใจด้วยธรรมะให้เป็นนิสัยตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป การเดินทางของชีวิตไม่ได้วัดกันที่ระยะทางยาวไกลเพียงใดแต่ขึ้นอยู่กับว่า ในแต่ละก้าวเรามีสติและปัญญานำทางมากเท่าไรหลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งตามเป้าหมายจนลืมหันกลับมาถามตัวเองว่าหัวใจยังมีความสุขหรือไม่ในขณะที่บางคนแม้จะไม่มีทรัพย์สินมากมายแต่หัวใจก็เปี่ยม ด้วยความสงบเพราะเขารู้จักมองชีวิตผ่านแว่นแห่งปัญญาเข้าใจเรื่องกรรมจนสามารถวางใจต่อการเปลี่ยนผ่านของเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างสงบเย็นการฟังธรรมะก่อนหลับตาในแต่ละคืนจึงไม่ใช่เป็นเพียงกิจกรรมทางศาสนาแต่เป็นวิถีชีวิตของผู้ที่ตั้งใจฝึกตนให้ก้าว ผ่านความทุกข์โดยมีธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจคอยปรับทิศทางไม่ให้หลงทาง เสียงธรรมะที่แผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยความหมายช่วยให้ใจอ่อนโยนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ในยามที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียงแห่งสัจธรรมจะค่อยๆดึงจิตใจกลับเข้าสู่ตัวให้เราได้อยู่อย่างรู้ตัวไม่ไหลไปตามอารมณ์ และกระแสของโลกการฟังธรรมะก่อนนอนจึงถือเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ายิ่งเพราะนอกจากจะปลอบโยนหัวใจให้สงบ ยังเป็นการวางเมล็ดพันธุ์แห่งความดีลงในจิตใต้สำนึกเมื่อทำเป็นประจำความคิดคำพูดและการกระทำในชีวิตประจำวันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะเลือกพูดในสิ่งที่ดีเลือกทำในสิ่งที่สร้างประโยชน์และเลือกคิดอย่างสร้างสรรค์เพราะจิตได้รับการฝึกด้วยคำสอนของพระพุทธองค์ทีละเล็กละน้อยโดยไม่รู้ตัว การวางใจไว้ที่กรรมช่วยให้เราไม่หวั่นไหวต่อคำชม และคำตำหนิไม่หลงดีใจเกินไปเมื่อได้สิ่งที่ต้องการและไม่จมดิ่งกับความทุกข์เมื่อทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจเพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุตามสมควรหน้าที่ของเราคือทำเหตุดีให้สมบูรณ์ที่สุดส่วนผลจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติผู้ที่เข้าใจเช่นนี้จะมีชีวิตที่เบาสบายกว่าคนอื่นเพราะไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้การฟังธรรมะ จึงไม่ใช่เรื่องของวัยหากแต่เป็นเรื่องของผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาและความสุขที่แท้จริง หากคืนนี้คุณยังนอนไม่หลับเพราะใจเต็มไปด้วยความคิดร้อยพันลองหยิบหูฟังแล้วเปิดเสียงธรรมะเบาๆให้ถ้อยคำแห่งปัญญาค่อยๆลูบไล้หัวใจที่อ่อนล้าปล่อยให้เสียงเหล่านั้นนำพาเราเข้าสู่ภวังค์ของความสงบแทนความฟุ้งซ่านเปลี่ยนความมืดของค่ำคืนให้เป็นช่วงเวลาแห่งการรับแสงธรรมเมื่อนอนหลับไปพร้อมเสียงธรรมะใจก็จะได้พักอย่างแท้จริงและเมื่อตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่เราจะพบว่าชีวิตมีพลังพร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยหัวใจที่สดใสกว่าเดิม ในทุกลมหายใจที่ผ่านไปอย่างเงียบงันในยามค่ำคืนมีเพียงเสียงธรรมะเท่านั้นที่คอยกระซิบเตือนใจให้ระลึกถึงความเป็นจริงของชีวิตหลายคนอาจตั้งคำถามอยู่ในใจว่าการฟังธรรมก่อนนอนนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่แต่ผู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองเท่านั้นที่จะรู้ว่าเสียงที่ฟังเหมือนธรรมดานั้นกลับมีพลังยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนมุมมองและอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งยามใดที่เราหลับตาแล้วปล่อยให้ธรรมซึมลงสู่จิตใต้สำนึกใจก็จะค่อยๆซึมซับความสงบเย็นจนไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร้าภายนอกให้เหนื่อยล้าอีกต่อไป ชีวิตที่เต็มไปด้วยภาระหน้าที่เช่นการทำงานเลี้ยงดูครอบครัวหรือรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่างๆบางครั้งก็ทำให้มนุษย์หมดแรงจนไม่เหลือเวลาแม้แต่จะฟังเสียงหัวใจของตนเองการกลับมาดูแลใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเสียงธรรมะก่อนนอนเปรียบเสมือนการบำรุงใจ ให้พร้อมต่อสู้กับเรื่องราวของพรุ่งนี้ด้วยความอ่อนโยนไม่ใช่ความแข็งกร้าวเพราะธรรมะไม่ได้สอนให้เราละทิ้งความรับผิดชอบแต่สอนให้เราทำสิ่งต่างๆด้วยใจที่ถูกต้องเข้าใจกฎแห่งกรรมรู้จักวางใจในผลลัพธ์และไม่ตกเป็นทาสของความคาดหวังจนเกินจำเป็น การวางใจไว้ที่กรรมคือการเข้าใจว่าแต่ละคนล้วนมีเส้นทางของตนเองไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบชีวิตกับใครเพราะกรรมเก่าที่แต่ละคนสร้างไว้นั้นต่างกันแม้จะเกิดในครอบครัวเดียวกันเติบโตในสังคมเดียวกันแต่ก็ไม่อาจมีชะตาชีวิตเหมือนกันได้การเข้าใจเช่นนี้ทำให้เราไม่อิจฉาหรือทุกข์เพราะเห็นคนอื่นดีกว่าและไม่หลงดีใจเมื่อเห็นตนเองดีกว่าใครแต่จะเปลี่ยนความคิดเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีต่อไปเรื่อยๆการฟังธรรมะก่อนหลับจึงช่วยล้างพิษในใจที่เกิดจากการเปรียบเทียบและตัดสินคนอื่นเพราะเมื่อใจสงบลงเราจะมองเห็นความสุข ขจากภายในมากกว่าจากภายนอก หากคุณรู้สึกว่าชีวิตในแต่ละวันช่างหนักหนาลองกลับมาน้อมรับธรรมก่อนนอน เป็นกิจวัตรอย่างสม่ำเสมอให้ธรรมะเป็นเหมือนเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่อ่อนไหวที่สุดของหัวใจเพียงใช้เวลาไม่นานก็อาจทำให้คุณค้นพบแสงสว่างใหม่ ที่ไม่ต้องเดินทางไปหาที่ไหนไกลแต่อยู่ภายในตัวคุณเองนั่นเองเมื่อใจได้รับการประคองด้วยธรรมะอย่างต่อเนื่อง ปัญหาที่เคยดูเหมือนภูเขาสูงใหญ่ก็จะค่อยๆเล็กลงเพราะปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมจะเผยให้เห็นหนทางในการแก้ไขอย่างสงบเย็นและทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงทุกคืนวัน ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราไม่อาจคาดเดาอนาคตได้การมีหัวใจที่มั่นคงจึงสำคัญกว่าการมีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบภายนอกเพราะเมื่อใดก็ตามที่หัวใจแข็งแรงพอแม้โลกภายนอกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสักกี่ครั้งเราก็ยังคงยืนหยัดได้โดยไม่หวั่นไหวผู้ที่รู้จักฟังธรรมะก่อนนอนจะค่อยๆค้นพบว่าความสงบเย็นที่แท้จริงนั้นขึ้นอยู่กับภาวะจิตภายในไม่ใช่สถานการณ์ภายนอกเพราะธรรมะจะช่วยพาเราไปทำความเข้าใจว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตล้วนมีเหตุปัจจัยมารองรับอยู่เบื้องหลังเมื่อใดที่เรายอมรับกฎแห่งกรรมได้อย่างแท้จริงใจก็จะค่อยๆวางคะ วางทุกข์ได้แม้สิ่งที่เผชิญจะหนักหนามากเพียงใดก็ตาม การฟังธรรมก่อนนอนนอกจากช่วยปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านแล้วยังช่วยกล่อมเกลาจิตให้มีศรัทธาและพลังใจที่จะเริ่มต้นใหม่ ในทุกวันเหมือนน้ำฝนที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงพื้นดินใจของเราก็เช่นกันเมื่อได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยธรรมะอย่างสม่ำเสมอจะอ่อนโยนและลึกซึ้งขึ้นไม่ตีโพยตีพายเมื่อเกิดปัญหาแต่จะมีสติไตร่ตรองและตัดสินใจได้ดีขึ้นเพราะอยู่ภายใต้การนำทางของปัญญาเมื่อได้นอนหลับไปพร้อมธรรมะจิตใต้สำนึกจะค่อยๆเกิดความคุ้นเคยกับคำสอนของพระพุทธองค์จนทำให้เราใช้ชีวิต ในแต่ละวันด้วยความสุขุมรอบคอบและยึดหลักตามเหตุและ ผลมากยิ่งขึ้น การวางใจไว้ที่กรรมยังทำให้เราไม่กังวลเกินจำเป็นเพราะเข้าใจว่าหน้าที่ของเราเพียงแค่ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดไม่ใช่ควบคุมอนาคตให้เป็นไปตามใจทุกอย่างเมื่อทำดีที่สุดแล้ว ก็ให้วางใจผลจะดีหรือร้ายก็ถือเป็นครูผู้สอนให้เราเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงใครที่เข้าใจธรรมลึกซึ้งจะไม่ตื่นเต้นดีใจจนเกินไปกับความสำเร็จและไม่จมปลักเสียใจนานกับความผิดหวังแต่จะตั้งมั่นอยู่กับความดีและสติแบบรู้เท่าทันอยู่เสมอซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถฝึกได้เพียงวันสองวันต้องอาศัยการสะสมด้วยการฟังธรรมะบ่อยๆอย่างต่อเนื่องทุกค่ำคืน หากคืนนี้คุณยังคงเหน็ดเหนื่อยขอเพียงเอนกายลงพักและเปิดเสียงธรรมะแผ่วเบาให้ถ้อยคำแห่งปัญญานำพาหัวใจคุณทอดถอนจากความวุ่นวายที่ถาโถมเข้ามาทั้งวันยิ่งฟังยิ่งปลงยิ่งเข้าใจยิ่งเบาใจและยิ่งศรัทธาว่าชีวิตที่มีธรรมะประคับประคองนั้นแม้จะไม่สามารถหนีจากความทุกข์ได้แต่สามารถอยู่กับความทุกข์ได้อย่างไม่ทุกข์ใจเมื่อใจถูกฝึกเช่นนี้เสมอการใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยความหมายและความสงบอย่างแท้จริง เมื่อหัวใจรู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดไม่ฝืนดึงความทุกข์ไว้ชีวิตก็จะค่อยๆเข้าสู่ความสงบเย็นตามธรรมชาติของมันเองการฟังธรรมะก่อนนอน จึงเปรียบดังประตูบานหนึ่งที่เปิดให้เราได้กลับมาทบทวนทุกสิ่งอย่างมีสติพิจารณาชีวิตด้วยปัญญาและซึมซับความจริงแห่งกฎแห่งกรรมไว้ภายในจิตอย่างลึกซึ้งยิ่งฟังยิ่งวางยิ่งเข้าใจใจก็ยิ่งพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงด้วยความนุ่มนวลไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว ขอเพียงแค่ไม่ละทิ้งการทำความดีมีเมตตากรุณาในหัวใจมั่นคงในเหตุแห่งกรรมที่เรากระทำอยู่ทุกวันธรรมะจะกลายเป็นร่มเงาอันใหญ่โตคอยปกปักรักษาชีวิตให้เดินอยู่ในเส้นทางที่สงบงามแม้อยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลกเมื่อหัวใจได้รับการหล่อเลี้ยงจากธรรมะอย่างต่อเนื่องชีวิตก็จะค่อยๆพบพลังอันยิ่งใหญ่จากภายในที่ไม่ต้องร้องขอจากใคร ปิดฉากลงอย่างแผ่วเบาสงบเย็นลึกซึ้งเปิดให้ใคร่ครวญตราตรึงในหัวใจอ่อนโยนเบาดุจเมฆลอยทิ้งไว้ซึ่งความรู้สึกบางเบาสิ้นสุดอย่างละมุนละไมบทสรุปอันงดงาม หากคุณรู้สึกถึงกระแสแห่งความสงบจากธรรมะเพียงเล็กน้อยในค่ำคืนนี้ขอเชิญแบ่งปันความรู้สึกนั้นผ่านความคิดเห็นใต้คลิปเพื่อให้เรื่องราวแห่งกุศลนี้ได้ขยายออกไปอย่างงดงามหากชอบเนื้อหาเช่นนี้อย่าลืมกดถูกใจและอย่าพลาดรับชมวิดีโอใหม่ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความสงบลึกมากยิ่งขึ้นพร้อมกดติดตามช่องไว้เพื่อไม่ให้พลาดช่วงเวลาที่ธรรมะจะมาปลอบประโลมใจในทุกค่ำคืน